การลำเลียงสารของโพรทิสต์และสัตว์ โพรทิสต์ ฟองน้ำ ไฮดรา หนอนตัวแบน เป็นสัตว์ที่ไม่มีระบบลำเลียง จึงใช้การแพร่สารเข้าสู่หัวใจ ดังนั้น พื้นที่ผิวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนหนอนตัวกลมก็ไม่มีระบบลำเลียงเช่นกัน จึงใช้การหมุนเวียนของของเหลวในซูโดเซโลม ระบบการลำเลียงจะมีอยู่สองแบบคือ ระบบการลำเลียงแบบเปิดหรือว่า Open System และระบบลำเลียงแบบปิดหรือ Closed System ระบบลำเลียงแบบเปิดหรือ Open Circulatory System เป็นระบบที่เลือดไม่ไหลเวียนอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา แต่จะปะปนอยู่กับของเหลว ซึ่งเลือดและของเหลวนี้รวมแล้วเรียกว่าฮีโมลิมป์ บางครั้งจะมาอาบอยู่ในแอ่งที่เรียกว่าฮีโมซีล สัตว์ที่มีระบบลำเลียงแบบเปิด ได้แก่ อาร์โทรพอด มอลลัสก์ ยกเว้น หมึก หมึกยักษ์ หอยงวงช้าง 2. พวกเอไคโนเดิร์ม จะเป็นสัตว์ที่มีระบบลำเลียงเป็นเอกลักษณ์เรียกว่า Water Vascular System และ 3 พวกคอเดตชั้นต่ำ ได้แก่พวกเพรียงหัวหอมกับแอมฟิออกซัส แมลงและกุ้งเป็นสัตว์ที่มีระบบลำเลียงแบบเปิด แมลง เลือดของแมลงไม่มีสีเพราะว่าไม่มีการลำเลียงออกซิเจน แต่ระบบลำเลียงเลือดนั้นจะใช้ลำเลียงอาหารและของเสียแทน หลอดเลือดบางส่วนของแมลงจะทำหน้าที่เป็นหัวใจหรือที่เรียกว่า ซูโดฮาร์ทนั่นเอง ส่วนกุ้ง กุ้งมีหัวใจเฉพาะที่ตรงหัว เลือดกุ้งมีสีฟ้าและต้องนำเลือดไปฟอกที่เหงือกก่อน ใช้หัวใจสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ระบบลำเลียงแบบปิดหรือ Closed Circulatory System เป็นระบบที่มีเลือดไหลเวียนอยู่ในหลอดเลือดตลอด ได้แก่พวกแอนเนลิด หมึก หมึกยักษ์ หอยงวงช้าง และสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ระบบต่างๆนี้มักจะมีรงควัตถุช่วยลำเลียงออกซิเจนในเลือด เช่น ฮีโมโกลบิน ซึ่งมีส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบของเหล็ก รงควัตถุชนิดนี้ทำให้เลือดมีสีแดง เช่น ในหอยแครง ไส้เดือนดิน และสัตว์มีกระดูกสันหลัง ส่วนฮีโมไซยานิน เป็นรงควัตถุที่มีคอปเปอร์เป็นองค์ประกอบ ทำให้เลือดมีสีฟ้า เช่น ในพวกหมึกหรือครัสเตเชียน แต่ในบางครั้งในสัตว์ที่เลือดไม่มีสี ก็เพราะว่าไม่มีรงควัตถุ เช่น ในสัตว์ที่ใช้ท่อลมหายใจอย่างแมลง มิลลิพีด เซนติพีด ในสัตว์ที่มีเลือดสีแดง เป็นเพราะมีฮีโมโกลบิน อย่างแรกก็คือในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหรือ invertebrate เช่น ไส้เดือนดิน หอยแครง จะมีฮีโมโกลบินละลายอยู่ในน้ำเลือด 2. พวกสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือ vertebrate จะมีเม็ดเลือดแดงสำหรับบรรจุฮีโมโกลบิน และอย่างที่ 3 ก็คือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือ mammal จะทำการสลายนิวเคลียสและออร์แกเนลในเม็ดเลือดแดง ในไส้เดือนดินจะมีระบบลำเลียงเลือดแบบปิด คือหลอดเลือดตรงหัวทำหน้าที่เป็นทั้งหัวใจ ซึ่งทำหน้าที่สูบฉีด และยังทำหน้าที่เป็นหลอดเลือดในการลำเลียงอีกด้วย เลือดของไส้เดือนดินมีสีแดงเพราะว่ามีฮีโมโกลบินละลายอยู่ในน้ำเลือด ซึ่ง ไม่ได้อยู่ในเม็ดเลือดแดงเหมือนสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ระบบลำเลียงในสัตว์มีกระดูกสันหลัง อย่างที่ 1 ก็คือในปลา หัวใจปลามี 2 ห้อง ก็คือมี 1 เอเทรียม และ 1 เวนทริเคิล การลำเลียงก็คือจากเลือดดำที่นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมาแล้ว ก็จะไหลเวียนเข้าสู่หัวใจส่วนเอเทรียม และผ่านไปยังเวนทริเคิล และไปทำการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือก เมื่อกลับมาเป็นเลือดแดงก็จะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายและเปลี่ยนเป็นเลือดดำอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าเลือดที่ผ่านหัวทั้งเข้าทั้งออกมีแต่เลือดดำเพื่อสูบฉีดไปฟอกที่เหงือก ดังนั้นปลาจึงเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดเดียวที่หัวใจไม่สูบฉีดเลือดแดง สัตว์มีกระดูกสันหลังอย่างที่ 2 ก็คือ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกหรือแอมฟิเบียน หัวใจของพวกแอมฟิเบียนจะมี 3 ห้องก็คือมี 2 ห้องเอเทรียมและมี 1 เวนทริเคิล การลำเลียงจากเป็นเลือดดำก็จะไหลเวียนเข้าสู่หัวใจห้อง right atrium และผ่านสู่ ventricle และไปยังอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งถ้าเป็นแอมฟิเบียนตอนที่ยังเป็นเด็กก็จะมีอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สคือเหงือกและผิวหนัง แต่ถ้าเป็นตัวเต็มวัยก็จะเป็นปอดและผิวหนัง พอผ่านอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็จะกลายเป็นเลือดแดงไหลเข้าสู่ left atrium และผ่านมายัง ventricle แล้วก็ทำการสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกาย แล้วเกิดเป็นเลือดดำอีกครั้ง จะเห็นได้ว่า ventricle ของแอมฟิเบียนจะรับทั้งเลือดแดงและเลือดดำ ทำให้เลือดปนกันไม่มีประสิทธิภาพ ระบบลำเลียงในสัตว์มีกระดูกสันหลังอย่างที่ 3 ก็คือ สัตว์เลื้อยคลานหรือเรปไทล์ หัวใจเรปไทล์มีสี่ห้องไม่สมบูรณ์ ก็คือในเวนทริเคิลจะมีผนังกั้นไม่สนิทซึ่งเรียกว่าเซปเตต ทำให้เลือดเกิดการผสมกัน ยกเว้นสัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียวก็คือจระเข้ที่มีสี่ห้องสมบูรณ์ ต่อมาในสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือแมมมัลนั้นจะมีสี่ห้องสมบูรณ์ ซึ่งทางเดินเลือดจะเหมือนกับระบบลำเลียงในคน
ระบบลำเลียงของคน Circulatory System การไหลเวียนโลหิตในร่างกาย การไหลเวียนโลหิตในร่างกายจะเกิดจากเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงจากเนื้อเยื่อ จะไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา เข้าสู่หัวใจห้องล่างขวา และเลือดจะถูกนำไปฟอกที่ปอด ทำให้กลายเป็นเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงจากปอด จะไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย และจะถูกนำไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย ทำให้กลายเป็นเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงอีกครั้ง การหมุนเวียนของเลือดจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดในสองกรณีคือ สูบฉีดเลือดดำไปฟอกที่ปอด และสูบฉีดเลือดแดงไปทั่วร่างกาย หัวใจ หัวใจอยู่ในเยื่อหุ้มหัวใจ หัวใจห้องบนเรียกเอเทรียม หัวใจห้องล่างเรียกเวนทริเคิล โดยหัวใจจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งขวาและฝั่งซ้าย หัวใจห้องบนขวาเรียก right atrium หัวใจห้องบนซ้ายเรียก left atrium หัวใจห้องล่างขวาเรียก right ventricle และหัวใจห้องล่างซ้ายจะเรียก left ventricle ระหว่างเอเทรียมและเวนทริเคิลจะมีลิ้นหัวใจรวมเรียกว่า atrioventricular valve หรือ AV valve ลิ้นข้างซ้ายเรียก bicuspid valve หรือ mitral valve และลิ้นข้างขวาเรียก tricuspid valve เลือดดำจะไหลเข้าสู่ right atrium โดยอาศัยหลอดเลือดดำใหญ่ ซึ่งมีทั้ง superior vena cava และ inferior vena cava หลอดเลือดดำใหญ่ superior vena cava จะรวบรวมเลือดดำจากอวัยวะซีกบน ส่วน inferior vena cava จะรวบรวมเลือดดำจากอวัยวะซีกล่าง เลือดดำจะไหลผ่าน tricuspid valve เข้าสู่ right ventricle และสูบฉีดไปฟอกที่ปอดโดย left และ right pulmonary artery จากนั้นเลือดแดงที่ฟอกเสร็จแล้วจะเข้าสู่ left atrium ผ่าน left ventricle และสูบฉีดไปทั่วร่างกายโดยหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา นอกจากนี้หลอดเลือดใหญ่ที่มีหน้าที่สูบฉีดเลือดออกจากหัวใจ ทั้ง 1. Pulmonary artery มีลิ้นที่เรียกว่า Pulmonary semilunar valve 2. Aorta มีลิ้นที่เรียกว่า Aortic semilunar valve กล้ามเนื้อหัวใจหรือ cardiac muscle นั้นมีความหนามาก จะหนาที่สุดที่ left ventricle เพราะต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจมีกระบวนการเมตาบอลิซึมสูง จึงส่งผลให้มีจำนวนไมโตคอนเดรียมาก เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจต้องการเลือดใหม่ๆ ที่อุดมด้วยออกซิเจน ดังนั้นเลือดที่จะสูบฉีดออกทางเอออร์ตาไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ และเมื่อใช้เสร็จแล้วจะไหลกลับเข้าหัวใจผ่าน coronary vein ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดโคโรนารีตีบตัน จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเป็นอัมพาต ต้องได้รับการรักษาโดยการทำบายพาสหรือการทำบอลลูน Pulmonary artery มีออกซิเจนต่ำ มี semilunar valve เพราะต้องสูบฉีดเลือดดำไปฟอกที่ปอด แต่ Pulmonary vein มีออกซิเจนสูง และไม่มี semilunar valve เพราะต้องทำหน้าที่รับเลือดแดงที่เพิ่งฟอกจากปอดเข้าสู่ left atrium ความดันเลือดหรือ blood pressure ความดันเลือดวัดจากหลอดเลือดที่มีความดันใกล้เคียงกับหัวใจ เช่น หลอดเลือดแดงที่ต้นแขน คนปกติจะมีค่าความดันเลือดอยู่ที่ประมาณ 120/80 โดยค่าแรกหรือ 120 จะเรียกว่า systolic pressure เป็นความดันขณะหัวใจบีบตัว และค่าหลังหรือ 80 จะเรียกว่า diastolic pressure เป็นความดันขณะหัวใจคลายตัว ถ้าความดันมากกว่า 140/90 จะถือว่าเป็นคนที่มีความดันสูง ที่เรียกว่า hypertension ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ส่วนความดันต่ำหรือ hypotension คือมีความดันน้อยกว่า 90/60 อาจเกิดจากหัวใจอ่อนแรงหรือลิ้นหัวใจรั่ว ตามปกติเมื่อเลือดที่มีความดันไหลมา จะทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดการสั่นสะเทือน ทุกครั้งที่หัวใจสูบฉีดเลือด การสั่นสะเทือนนี้เรียกว่าชีพจร เอาไว้ใช้วัดอัตราการเต้นของหัวใจ และดูว่าคนคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ทั้งความดันเลือดและชีพจร สามารถวัดได้ด้วยหูฟังที่เรียกว่าสเตโตสโคป โดยผู้ใหญ่ ผู้ชาย คนเครียด คนอ้วน คนเป็นโรคเบาหวานหรือหัวใจ จะมีความดันสูงกว่าเด็ก ผู้หญิง คนที่มีอารมณ์ขัน คนผอม คนที่ไม่เป็นโรคหัวใจหรือเบาหวาน อัตราการเต้นของหัวใจของคนปกติจะอยู่ที่ประมาณ 75 ครั้งต่อนาที และแต่ละครั้งที่หัวใจเต้น จะมีการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ตรวจได้ด้วยเครื่องอิเล็กโทรคาร์ดิโอกราฟ ได้ผลออกมาเป็นกราฟที่เรียกว่า อิเล็กโทรคาร์ดิโอแกรม หรือ ECG ที่เรามักเห็นในละครหลังข่าว ซึ่งสามารถตรวจจับความผิดปกติที่เกิดกับหัวใจได้ จากกราฟแสดงคำจำกัดความ artery ออกจากหัวใจ vein เข้าสู่หัวใจ capillary เชื่อมระหว่างระบบเลือดดำและเลือดแดง ปริมาณออกซิเจน artery สูง ยกเว้น pulmonary artery vein ต่ำ ยกเว้น pulmonary vein ลักษณะ artery จะมีขนาดใหญ่กว่า vein และ capillary และมีผนังที่หนากว่า vein มีขนาดเล็กกว่า artery และมีผนังที่บางกว่า artery capillary มีขนาดเล็กที่สุด ขนาด artery aorta ใหญ่กว่า artery ใหญ่กว่า arteriole vein vena cava ใหญ่กว่า vein ใหญ่กว่า venule ความยืดหยุ่น artery มากกว่า รองรับแรงดันสูง vein น้อยกว่า ลิ้น artery ไม่มีลิ้นยกเว้น pulmonary artery vein มีลิ้นยกเว้น pulmonary vein capillary ไม่มีลิ้น กลไกการลำเลียง artery ใช้แรงดันเลือด vein มีลิ้นป้องกันการไหลย้อนกลับ ใช้กล้ามเนื้อลายรอบๆหดตัว capillary ของเหลวซึมออกมาได้โดย simple diffusion จากภาพแสดงความเร็วเลือดและพื้นที่หน้าตัดรวมของเส้นเลือด จากภาพจะเห็นว่าพื้นที่ของ capillary หรือหลอดเลือดฝอยนั้นมีค่าสูงที่สุด เนื่องจากหลอดเลือดฝอยจะพบทั่วทั้งร่างกาย